สวัสดีค่ะ ชื่อนิศนันท์ เดชอมรธัญค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่ามะปรางค่ะ ตอนนี้เป็นพนักงานต้อนรับของสายการบินไทยค่ะ ปางเนี่ยเรียนจบจากปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์สาขาการประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ แล้วพอหลังจากที่ปางได้จบป.ตรีแล้วเนี่ยปางก็เลยมีความคิดว่าปางอยากจะต่อยอดความรู้ ก็เลยเลือกที่จะเรียนที่ปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ปางคิดว่าหลักสูตรนิเทศศาสตร์ปริญญาโทอะค่ะ สอนเนี่ยในทุกๆแขนงรวบรวมกันไปไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวิทยุโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าโฆษณาต่างๆค่ะปางก็เลยคิดว่าถ้าเรามาเรียนณจุดนี้เนี่ยเราจะได้ศาสตร์ในทุกๆแขนงของนิเทศศาสตร์ค่ะ หนึ่งคือเป็นกันเองมากค่ะ แต่ในความเป็นกันเองนั้นเนี่ยเราก็ยังได้ความรู้ แล้วก็ได้คำแนะนำจากที่อาจารย์เนี่ยได้สอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบรรยากาศเนี่ยนับได้ว่าเป็นบรรยากาศที่น่าเรียนมากๆค่ะ เพื่อนๆนะคะก็คือน่ารักมากๆค่ะ เป็นกันเองทุกคนเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างดีค่ะ อย่างเช่นว่าคนนี้เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในด้านของวิชานี้ เราก็สามารถที่จะปรึกษาแล้วก็ถามได้ตลอดเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่ปังไม่ได้มีบินนะคะ หรือว่าเป็นวันว่างเนี่ยปังก็จะรีบนำเวลาตรงนั้นนะคะมาใช้ในการทำวิจัยทำ thesis ค่ะ ค่ะก็หลังจากที่ปังได้เรียนทฤษฎีในห้องเรียนแล้วค่ะปังก็นำทฤษฎีเหล่านั้นค่ะมาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากันกับสถานการณ์การทำงานของปังในชีวิตจริงค่ะ เป้าหมายของปางนะคะก็คือเรียนต่อปริญญาเอกค่ะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเรียนจริงทำจริงแล้วก็ได้ประสบการณ์จริงด้วยค่ะคติของปางนะคะก็คือพยายามที่จะทำตัวเป็นเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วค่ะพยายามหาความรู้แล้วก็สิ่งใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มตลอดเวลาค่ะ